แฟนคลับ Official
คืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบ
3 2 1เปิดเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องดิ
<laughs> โอเคโอเค
ไอที่กูรู้แล้วกูลืมอะไรกูอยากให้มึงเป็นไอ้นี่ด้วย ไอ้ slate อะไรนั่นน่ะที่คอยบอกอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ slate ทุกคนพร้อมไหมครับตรงนู้นพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ไหนขอเช็คไมค์หน่อยขอเช็คไมค์หน่อยที
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ไม่หมายถึงไมค์ที่ต้องถ่ายอ่ะ <laughs> โอเคยืนระวังตกนะ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเคแล้วกล้องเบลกล้องหนึ่งพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
งานกูเยอะว่ะ
โอเคกล้องสองของแทนพร้อมเนาะ
พร้อมครับ
ออมแล้วเดี๋ยวไอเปิดเชื่อมกับ
โอ้โหกูจะรอดไหมเนี่ย
เชื่อมเรียบร้อยแล้วพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวนักแสดงทั้งสองคนนะได้ยินผมใช่ไหมครับมาเอาเลยที่
โอเค take หนึ่งฉากที่8 slate and action
cut ก่อนปิดเพลง
ปิดแล้ว
มึงจะถือวอลช่วยทำไมอ่ะ
ลืม
ที่บอกว่าให้ถือตลอดก็คือว่าตอนที่แบบยังไม่ถ่ายสิ โอ้ยตายหาแล้ว ไอ้เจ้าเขาไม่ได้จ่าย อ่ะโอเคมา
โอ้แป๊บนึงพี่หนูกอเพลงอยู่
ได้เอาเลยเที่ยวเลย
ฉากที่สอง
take ที่สอง
sorry take ที่สองฉากที่8
take ที่สอง
อย่าบูลลี่กูสิ
โอเค
take ที่สองฉากที่8 slate and action
scene ที่8
โอ้ยเร็วๆเถอะนะ
แล้วแต่มันเลยได้เอายังไงก็ได้
ก็ง่ายๆก็ take ที่สองแล้วก็ scene ที่8 slate and action อายคนจิ้มหายกูเนี่ย
ก็เดี๋ยวใครจะอาบน้ำก่อนใครจะอาบน้ำด้วยกันไปเลย
จะดีเหรอพี่
เป็นไรเลย
ก็ไป
เดี๋ยวเก็บของกันดิ โอ้โหวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย วางนี่ก่อนแล้วกัน กุญแจรถ เก็บไปกับตัวแล้วกันเข้ามาอาบน้ำด้วยกันนะ
สวิงเลยเหรอ
โอ้ยมันมีแค่โอ้อันเดียวพอเหรอ
แล้วที่เปิดฝักบัวมันไปไหนวะ
เดี๋ยว
ฮะ
เขาไปไหนแล้ว
ต้องยืม
ทำไมเมียเนี่ย
ต้องยืมห้องผู้หญิง
ห้องผู้หญิง
คงงั้นแหละไป
แต่น้ำก็ไม่ไหลเจริญมาก
เอาน้ำก๊อกอาบไหมพี่
ไหนมีเหรอ
น้ำก๊อกเงี้ยก๊อก
อ่างล้างหน้านะ
เออ
โอ้โห
โอ้ยกว่าจะสะอาด
ไปขอยืมห้องผู้หญิงดีกว่า
ไปห้องผู้หญิงอะยืมห้องผู้หญิงอาบปิดประตูด้วยยุงเข้าเปิดแอร์ค้างไว้อย่างเงี้ยจ่ายให้คุ้ม
สาวๆจ้า สาวๆจ้า
ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อยครับ
อะไรพี่
ทำไม
ใครเป็นใครวะเนี่ย คนไหนผู้ช่วยผู้กำกับคนไหนนักแสดงคนไหนผู้ดูแลนักแสดงวะเนี่ย
อ้าวพี่ยังแยกพวกหนูไม่ได้อีกเหรอพี่
ไม่ได้หน้าเหมือนกันมาก
ดูเสื้อสิดูเสื้อเอา
ดูหน้าสิดูผมสิพี่
คนนี้ออมคนนี้โมคนนี้เบลใช่ไหม
คนนี้
อ๋อสลับกัน
คนเดียว
เอางี้คือจะขออาบน้ำ
อ๋อ
ที่ห้อง
น้ำไม่ไหลอ่ะ
ไม่ไหล
เอาดี
ใช่
ไม่ต้องอาบกลับไปอาบวันอื่น
ไม่ต้องอาบมากินเลี้ยงเลยก็ได้มา
โอ้
ไป
จะกดทำไมวะเนี่ย
เหม็นตายอ่ะ
ไอพวกกล้องเดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องเลยก็ได้เพราะที่เหลือเป็นวันพักผ่อนแล้ว
โอ้โหโคตรแจ๋วอ่ะ
ไอทีแถวนี้บัตรไอแถวนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะมันเป็นแถวบ้านเองนี่มันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างแถวนี้
แถวนี้ถ้า ที่เด่นๆนะน่าจะเป็นพวกทะเลมั้งพี่
ไปพรุ่งนี้ไหม ไปถ่ายรูปเล่น
เดี๋ยวขอลองกะระยะทางแป๊บนึง
ได้ใครจะไปทะเลไหมพรุ่งนี้หรือมีใครจะกลับไหมหรือว่าจะเที่ยวให้เต็มอิ่มเลย3 วัน
อยากเที่ยว
เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวก็เอาจากทุนที่ทำ MV เนี่ยแหละทุนที่เหลือมาทำมาเลี้ยง ตามนั้น
ใช่พี่
นั่งเลย
ก็ใช้ได้นะพี่ความแบบไกลอะใช้ได้อยู่
ก็เดี๋ยวนั่งรถไปก็ได้เราก็มีรถ
ได้เดี๋ยวผมกดอันนี้ให้ GPS ให้พี่ค่อยขับแล้วกัน
ตามนั้นเอ้ยรู้สึกว่าเตรียมไอ้นี่มาอยู่ที่ย่างบาร์บีคิวที่ปิ้งอ่ะ เอามาปะ
ใครอัด
มันมีในกล่องอยู่อ่ะ มีไหม
ท้ายรถหรือเปล่าได้เอา
มึงยัดเต็มไปหมดเลยกล่อง
อยู่ท้ายรถพี่เดี๋ยวผมไปเอาให้
ได้
ไปช่วยเดี๋ยวไป
เฮ้ยนี่กุญแจเอากุญแจไปก่อนที
เออว่ะไม่มีกุญแจ โอเคพี่ขอบคุณมากครับ นี่ไงกูเป็นคนดี
ระหว่างเราก็กินน้ำกินอะไรเลยเลือกที่นั่งได้เลย
ก่อไฟ
สอบมาทำไมเนี่ยใครเอามา mark บท
เอาก็มันวางอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วอะ
ของเขาไม่ต้องไปยุ่งหรอก เอาไง เอาไงต่อ
มันต้องก่อไฟเปล่าวะ
ต้นไม้ข้างบนพี่
เอาของผิดกฎหมายอย่าไปยุ่ง
ก่อไฟไงอะ
ไอ้นี่
เชื่อแล้ว
กฎหมายดีละ
เขาเป็นคนแบบเนี้ย
ฮะ
เอาแล้วมันหาของแล้วคนมันหาของละ
ไม่พี่เป็นคนดีตาย
ดูนะนั่นไง
ไม่หมายถึงพี่ซอสไง
อ๋อ
อ๋อ
ธงถ่านมีใช่ไหม
มีครับพี่นี่เป็นกุญแจรถ
ขอบใจมากขอบใจมาก เอ้ยเอาเบียร์ไหมอย่าพี่หยิบให้
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
ผมขอพัก
หนูลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องเดี๋ยวสักครู่
โอเค
<laughs>
เอ้ยเอาไงดีเพลงลงวันไหนดี MV อ่ะ
วันที่9
คือไอทำไมต้องวันที่9
วันที่9เดือน9ปี2559 9 9 9
โอ้โหไม่ได้นี่พอดีแต่ปล่อยแบบ audio ไปแล้ว
9,999เลย
อันนี้เป็น MV เนาะ
ใช่เป็นไง audio ที่ฟังรู้สึกไง
เพลงนี้พี่
ลองเปิดแบบยืมโนบุยออมเปิดแล้วก็แบบเปิดแบบเพลงเบาๆแล้วก็นั่งกินชิวๆไหม
เฮ้ยได้นะ
ออมพี่ยืมโน้ตบุ๊กหน่อยดิผู้ช่วยผู้กำกับครับ
ฮะ
ยืมเปิดเพลงหน่อยครับ
ได้เลยงั้นแป๊บเก็บไว้ในห้องอ่ะ
แค่อะไรวะ
ช่วยเปิดแบบเบาๆด้วยนะ
ได้พี่ได้
ไอทีดูนี่ดิดูในจอโทรศัพท์ด้วย
ไหนพี่
ไอเนี่ย
เออ
ว่ามันแปลกๆป่ะวะ
ก็ไม่นะพี่
มันดูเวอร์ไปอ่ะ
ก็มันคอนเทนต์นั่นน่ะ
แต่พรุ่งนี้เอาไงดีสรุปทะเลเนาะ
ทะเลแหละพี่เพราะตรงนี้มันสวยมากนะบอกเลย
พี่ดิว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 
พี่อะไร
พี่
โอ้โหหูจะแตก
พอผีผีผี
อะไรพรบคอมพิวเตอร์อะไร
ผีผี
เฮ้ยใจเย็นจะมาพูดคำหยาบอะไรใส่พี่เนี่ยพี่เขินนะเนี่ย
เออ
ผี
ผีชัดๆนะพี่หอพึ่งสระอีผี
จะมีได้ยังไงผีมีในโลกที่ไหน
มีก็เมื่อกี้เนี่ยเราสามคนเจอกันเนี่ยเมื่อกี้
ผีโรคจิตพี่
โอ้โหโคตรบู๊ด
อ่ะเนี่ยมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ยแล้วมันเหลืออีกคนนึงอ่ะมันอาจจะแกล้งก็ได้ไอ้ซอสอ่ะ
เออแบบแอบไปส่องดูหรือเปล่าโรคจิตอะไรเงี้ย
เอาไปดูก่อนไหม
ไปไปไป
ห้องน้ำมันไม่มีที่ให้ส่องเลยนะ
แทนไปแทนไปเอาแทนทำอะไรอ่ะ
กินกาแฟอยู่ครับ
โอ้โหจะหลับไหมเนี่ยทำไปก่อนเลย
น้ำ
เนี่ยเชื่อต้องเชื่อเปล่า
ไหนซอสนี่ไงมันแกล้งอยู่ชัวร์เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
แต่
อ๋อขนาด
เอาเมียทิ้งเรียบร้อย
คงเดินตกตึกแล้วมั้ง
เปิดไฟก่อนปิดโน้ตบุ๊กก่อนเฮ้ยตื่นต่างได้แล้ว
อ๋อ
จะอะไร
อะไร
ฝันอะไรเนี่ย
อ๋อเอา
กูต้องเอากูต้องเอา
อะไรเนี่ย
เกิดอะไรพี่ทำไมมารวมกันนะไม่นอนกันเหรอ
ก็ตอนแรกกำลังจะนอนแล้วคุยกับทีเรื่องคอนเทนต์เล่นๆแล้วก็มี3ผู้หญิงวันเนี้ยเข้ามาบอกว่ามีผีมีผีอะไรก็ไม่รู้
มีจริงๆ
แล้วทำไมผมติดตรงเนี้ยเอาพี่ไม่ได้พาผมไปนอนตรงนั้น
ไม่ก็เห็นมึงมีความสุขกับการนอนตรงนี้กูก็ปล่อยเลยเห็นมึงกินหนักคนเดียว
อ๋อ
แล้วสรุปไม่ได้แกล้งเหรอเนี่ยหน้ามันยัง
โอ้พี่หนูว่าเขาเมาขนาดเนี้ยหนูว่าถ้ามาแกล้งเขาคงตกตึกตายก่อนแล้วมั้งเนี่ย
เช็ดขี้ตาด้วย
ฟังหนูนะพี่นะฟังหนูนะ
ฟัง
หนูเห็นแบบมันอยู่ตรงฝักบัวเลยพี่ซึ่งมันไม่มีที่ให้ส่องมันไม่มีกระจกนะในห้องน้ำ
แล้วมันก็ไม่มีทางเข้าอื่นนอกจากทางข้างหน้านี้ด้วย
หน้าตาเป็นไง
หัวน้ำตาล
หน้าตาแบบ หนูบอกไม่ถูกแม่ง
แล้วแน่ใจว่าเป็นผีหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบช่างมานี่ก็ได้
แน่ใจ
ไงก่อน
พี่จะเข้ามาอะไรในห้องผู้หญิงพี่
ห้องอย่างแคบเลยมันเห็นหมดอยู่ทั่วทุกมุมเลยนะ
พี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมเพิ่งตื่นอะไร
เอาเป็นว่าผู้หญิง3คนนี้คิดว่ามีผีอยู่ในห้อง
เออ
ผีแย่เหรอ
เออก็มันก็ไม่มีเมื่อกี้ก็นั่งคุยเล่นๆก็ไม่เห็นมีผีเลย
ให้หนูอธิบายลักษณะให้ฟัง
ไม่ต้องพี่ไปดูเอง ไหน ไหน
รอด้วย
ไหนไม่เห็นมีเลย
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ก็ต้องมีคนแกล้งอย่างเงี้ย
เนี่ยมุมเดียวพิธีเลยเนี่ยพิธีชัวร์เออมุมนี้เลย
อะไรวะ
มึงไปโหนกระแสไหมไอ้เหี้ย
เอางี้ไปถามเจ้าของที่นี่ไปเขาอาจจะแกล้งเราก็ได้ เขาอาจจะทำคอนเทนต์นี่ก็ได้แบบแกล้งแบบ Baby Disney Production
แกล้งคนดังอะไรเงี้ยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้อะไร สะดุ้งหมด
นั่นน่ะ
พี่
เฮ้ย
มันเป็นฮาโล
เข้ามาได้เลย
มันเป็นฮาโลวีนหรือเปล่า
อะไรเอ่ย
เข้ามาทุกคนเข้ามา มัน
อะไรเอ่ย
มัน
เผา
จะเล่าให้ฟังนะคือตอนแรกผมก็อยู่ของผมเนี่ยแล้วก็มีผู้หญิง3คนเนี่ย ก็คือ คนในคนในที่ทำงานกับผมเนี่ยมีผีเขาคิดว่ามีผีตอนแรกผมก็ไม่เชื่อก็เลยจะมาคุยกับเจ้าของที่นี่ว่ามันมีผีหรือเปล่าสรุปก่อนที่จะเข้ามาผมเห็นผีต่อหน้าเลย ทำไมมันมีผีอ่ะ
แกล้งหรือเปล่าโดนคนแกล้งแล้วเนี่ย
ใครจะแกล้งคือที่นี่มีแต่พวกเรานะ
ใช่พวกคุณไง
ใช่ใครจะแกล้ง
ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ก็มีคุณนี่แหละที่แกล้งนะ
เออคุณหรือเปล่า
นั่งทำงานผมไม่มีเวลาว่างไปแกล้งคุณหรอก
อะไร
ข้างหลัง
ไหน
โอ้ยที่ทำจัดเลย
ไปแล้วเฮ้ย
ผมไม่เคย
รถกลับบ้านเดี๋ยวค่อยมาเก็บของเร็ว
เฮ้ย
ไม่รอแล้วเร็ว
เฮ้ย
มา เร็ว มาสิขึ้นมา
เอา
เอา
น้ำมันไม่มีเอา
ไปแล้ว
ไม่มี
ไปดู
ไอ้มันเดินกลับเลยก็ได้
เดินกลับเลยเหรอเดี๋ยวค่อยมารับก็ได้เดี๋ยวขอไปก่อนเอ้าชนต้นไม้อะไรวะเนี่ยที่ขับอะไรเนี่ยเอากูขับเหรอเนี่ย
พี่ขับ
ไปทางนี้เร็ว เอาผู้หญิงไปไหนรอผู้หญิงก่อนผู้หญิงมากันยัง
ไม่รู้
เฮียของกูแตกเลย
เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ